สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาฮอด คอกแพะของพี่นางเพิ่นละครับบ้านยังเป็นบ้านยังน้อยอยู่นะครับเด้อตำบลยังน้อยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับซึ่งแต่ก่อนเพิ่นกับพี่เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายอย่างเนาะครับเนาะ อ่าจังไดเนี่ยเดี๋ยวจะสิไปตามน้ำพี่นางเพิ่นในคลิปนี่ครับพิกัดผมยืนให้พี่น้องได้เห็นเนาะครับเนาะช่องทางแล้วครับเป็นยังยังอย่างมาเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะให้พี่น้องมือใหม่ๆได้ศึกษานำกัน การอยู่การกินอ่าบริเวณที่ใช้เลี้ยงนะครับ อ่าเฮาจัง ตามไปพบน้ำพี่นางเพิ่นในคลิปเลยครับผมตามครับผมอ่าสวัสดีครับพี่นางครับผมครับผมสวัสดีเด้อมื้อนี้กลับมา อ่าสอบถามรายละเอียดการเลี้ยงแพะเนาะ ถือว่าเป็นความรู้แนวทางให้พี่น้องผู้ที่กำลังอยากเลี้ยงเนาะได้ได้ได้ศึกษาได้ฟังจากคำเว้าของพี่แล้วก็ เอาไปปรับใส่นะครับประยุกต์ใส่ในการเลี้ยงแพะเพื่อเพิ่นอยากเลี้ยงเป็นแนวทางให้พี่น้อง ทุกคนที่กำลังอยากเลี้ยงเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
บ้านนี้เป็นยังน้อยเนาะพี่พี่นางเนาะ
จ้า บ้านยางน้อยค่ะ
ครับตำบลก็ยังน้อยเพื่อน
ตำบลยางน้อยค่ะ
ครับครับผมอ่ะตามเบิ่งน้ำกันเลยครับผม
ค่ะ
เวลา อ่าก็เห็นแพะของพี่เพิ่น ก็เป็นสายพันธุ์
ลูกผสมค่ะ
ลูกผสมทั่วไปเนาะพี่นางเนาะครับผม
จ้ะ
แต่ก่อนพี่เฮ็ดหยังเนี่ยครับจึงจึงมาเลี้ยงแพะแต่ก่อน
แต่ก่อนก็เลี้ยงวัว ทำนา
ครับ
เฮ็ดหลายอย่างอยู่ค่ะเทิงค้าขาย
อืม อืม
ก็เลยลองมาศึกษาแพะนี่ล่ะค่ะเบิ่ง
ครับ อืม
ก็คิดว่ามันโอเคก็เลย
ก็เลยเอามาลองเลี้ยงเบิ่งเนาะครับเนาะโอ้ครับผม
จ้ะ จ้ะ
เลี้ยงมานานยังพี่
ประมาณปีหนึ่งค่ะ
หนึ่งปีเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อืมครับผม หมูก็เลี้ยงเนาะ
หมูก็เคยเลี้ยงค่ะ
โอ้ครับครับครับ
<chuckles>
พวกอาหารก็ดังพี่น้องเห็นแต่เป็นแพะก็จะกินหลายๆอย่างเนี่ยเนาะทางบ้านเฮา
จ้ะ จ้ะ
หลักๆที่
ส่วนมากก็หลักหลักก็กฐินค่ะ
ที่นี่ก็
ผักเกษตรเรานี่ล่ะค่ะ
ครับครับที่เห็นเนาะ
จ้ะ
พวกสิกับถ้าทางบ้านเฮาก็หาได้ตามท้องถิ่นเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
อืม เริ่มเริ่มแรกๆเลยเนาะพี่เนาะ จาก
จ้ะ
งัวตะกี้เลี้ยงประสบปัญหาเนี่ยใดเฮาเฮาจังเลิกเลี้ยงงัวมา
ไอ้ เรื่องราคาค่ะ
บ่
จ้ะ
อืม
งัวบ่เป็นราคาช่วง ช่วง
อืม
หว่างหั้นล่ะค่ะเพิ่งจะมาขึ้นช่วงนี้ล่ะ
ช่วงหนึ่ง
ก็เลย
ครับ
ตาก็เลยขายออกเลยพากันขายออก
ย้อนหลังไป แต่ก่อนผมเนาะครับเนาะย้อนหลังไปนะครับผมตาเลี้ยงหยังก็ดีเบิดล่ะพี่น้องแต่ว่าก็แล้วแต่แนวทางของไปเนาะปรับเปลี่ยน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อ่าก็เรื่องราคาเนี่ยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มาเป็น
ก็เลยหันมาแพะลองเบิ่ง
ครับแล้วก็ เป็นหมูเนี่ยก็เคยเลี้ยงเนาะ
จ้ะ
อ๋อครับผมครับผม เลี้ยงอาหารเสริมเฮามีหยังบ่พี่
ก็มีรำน่ะค่ะ จากโรงสีเรานี่ล่ะค่ะ
ถ้ามีโรงสีนี่ก็ได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งเนาะ
จ้ะ <chuckles>
โรงสีก็เริ่มจากเฮาเลี้ยงหมูแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อื มกินได้ดีคือกันเนาะ
จ้ะ
ห้ำนี่ครับอ่าต้นโตของพี่เพิ่นก็ถือว่าสวยอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ พื้นที่เพิ่นก็ถ้าเลี้ยงไทบ้านเฮาก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อก็จะให้เห็นภาพบรรยากาศสำหรับคนเลี้ยงกิ่งเนาะครับเนาะก็เป็นคอกแบบพื้นบ้านเฮา
จ้ะ
แบบนี้แหละครับสำหรับผู้
บ่ได้ลงทุนหลายค่ะ <chuckles>
อ่าไปลงทุนหลายนะครับเฮ็ดแบบพี่เพิ่นก็
วัสดุตาม ตามท้องถิ่น
เอ่อเนื้อที่ที่ผมเห็นเนาะพี่เนาะสำหรับการเลี้ยงแพะของพี่นี่ละ ด้านโน้นนำนะครับเดี๋ยวจังสีส้มเป็นส้นๆไปอ่าตะหักแต่นี่เนาะ <laughs> พื้นที่เขาใส่หลายพันใดพี่เลี้ยงแพะอยู่นี่
ประมาณก็จะถึงไร่ โอ้ ถึงงานบ่ล่ะค่ะนี่ คอกแพะ
บ่ถึงงานดีเนาะ
บ่ถึงงานน่ะค่ะ
ครับครับ
จ้ะ
อืม ถึงหน้าก็เฮ็ดอยู่
จ้ะ
ครับ อืมพื้นถิ่นเนาะครับเนาะการเลี้ยงก็คือว่าง่ายๆเลยนะครับพี่เพิ่น
จ้ะ <chuckles>
โอ้นี่ก็เป็นแม่พันธุ์อ่ะที่ อ่าเริ่มแรกเขานำเข้าเนาะพี่เนาะประมาณประมาณเช็คตัวครับเริ่มแรกๆเลย
เริ่มแรกก็ประมาณห้าตัวค่ะ
เริ่มจากห้าตัวนะครับ
จ้ะ
อืม จำแนกนี่เป็นตัวตัวแม่หรือตัวผู้จังใดเป็นแม่พันธุ์บ่
แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ค่ะ ท้อง
อืม
ซื้อแพะท้องมาค่ะ
ท้องท้องทั้งหาแม่เลยแม่นบ่โอ้
จ้ะ
อ่าเริ่มจากห้าโตเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
มันกับปีนึงมันก็ให้ลูกอ่าสองเทื่อนะครับเนาะ
ค่ะ
สองชุด ปีนึงจากหาแม่ท้องพี่ได้แพร่บวกเข้ามาเป็นลูกชุดลูกเป็นจักตัวครับพี่
ได้ประมาณ ได้ เท่าใด มันออกแฝดเนาะค่ะก็
อืม
ชุดว่างหั้นมันก็ออก ประมาณสิบ สิบแปด
ได้ได้
ได้สิบแปดคู่ <chuckles>
โอ้ได้แฟนเบิดเลยบ่
ได้แฝด ตัวแม่ แพะ แพะสาวก็บ่แฝดค่ะ แพะสาวได้ได้ตัวหนึ่งค่ะ
โอ้ครับครับ แต่ว่าบวกจากหามาเป็นสิบแปด
จ้ะ
แต่พ่อลูกนะครับบ่บ่แม่นรวมทั้งน้ำเข้าแม่นบ่
จ้ะ
โอ้ก็ได้เร็วตัวแล้วพี่เนาะ
แพะคอกทางพู้นที่กำลังออก
อ่าเดี๋ยวเขาจึงไปเบิ่งเนาะครับเนาะเอานี่ให้เบิ่งก่อนอ่าลูกเพิ่นละครับ
จ้ะ
โอ้ จาก หาแม่หาแม่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
หาแม่แล้วก็มาเป็น ลูกได้ลูกสิบแปดตัว
จ้ะ
จักปีนี่สิบแปดตัว
ก็ปี ปีเดียวนี่ล่ะค่ะ
ปีเดียวโอ้ได้เร็วแสดงว่าพี่เป็นแฝดส่วนหลายเนาะครับเนาะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
เป็นแฝดส่วนหลายครับผมอ่านี่แหละก็สวรรค์น้ำเพิ่นอยู่ครับ บ้านนี้เฮาเฮาซื้อเขามาอีกบ่หรือจังได
ก็ซื้อมาอยู่ค่ะ แต่ก็แยกคอก
อืม อ่าเดี๋ยวจังจังชมเนาะครับเนาะเฮาเบิ่งโซนนี้ก่อน
จ้ะ จ้ะ แต่พี่ก็บ่ซื้อหลาย
ครับครับครับ ครับ ตามไปเรื่อยครับผมชุดนี้เป็นชุดลูกคอกครับบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
สองนี่ โอ้ออกบ่อเลยครับ
<chuckles>
บ่อแดงเขาก็เลี้ยงตัวนี้ แต่สีแดงจังซี่ถ้าเป็นพ่อ บ่อมาทับเพิ่นเพิ่นให้ลูกข้อแดงบ่ให้ลูกบ่อบ่
ก็เป็นบางตัวค่ะ
เป็นบางตัวเนาะ
ค่ะ
แต่ก็ก็ได้อยู่เป็นบ่ได้คือกันเนาะ
ได้อยู่ค่ะ
ได้คือกันเป็นบ่อคาร่าครับบ่อแดง
จ้ะ จ้ะ
ก็หลายอยู่ของเพิ่นไปครับตามโซนด้านหน้าเนาะครับโซนโซนต่อไปเป็นโซนหยังให้พี่เพิ่นแนะนำแล้วครับผม ตามเลยครับผม แน่อีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวนะครับนะผมแฟดก่อนนะ อ่ะโซนนี้ครับกำลังน่ารักน่าชังนะพี่เนาะโซนนี้เป็นโซนอย่างของพี่ครับผม
ลูก ลูกคอกค่ะ อายุประมาณสามเดือนกว่า
อืมนี่นี่ชุดที่ออกลูกในในของเขาเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้เยอะอยู่นี่แหละครับ
ที่ขายไปก็มีหว่างสองสามมื้อหว่างหั้น <chuckles>
ขายเรื่อยอยู่ที่สันเนาะ
จ้ะ
อ่าช่วงนี้แพะก็กำลังได้ขายดีเนาะครับเนาะเลี้ยงมาประมาณ อ่าบ่ถึงปีดีบ่แม่นบ่พี่เรียกได้ก่อน
ปีกับเดือนหรือสองเดือนนี่ล่ะค่ะ
อ๋อประมาณปีกว่าๆ
จ้ะ
ครับ อืมพวกอาหารก็แทบว่าทุกชนิดบ้านเฮาเนาะ
จ้ะ
พวกหญ้างัวควายกินจังไดเพิ่นเพิ่นก็กินจังซั่นเนาะพี่เนาะ
หญ้า หญ้าก็กินค่ะ
อืมหลักๆก็ผักกฐินผักเกษตรเนาะครับ
ค่ะ
อืม
อาหารที่เพิ่นมัก
หลายเติบตัวละครับนี่ ชุดนี่เป็นถึงแม่เอ่อแม่สาวเนาะวัยรุ่นเนาะช่วงเนาะคอกนี่แม่นบ่ครับ
จ้ะ
อืมพวก อ่าแม่สาวเนี่ยตัวผู้มีบ่
มีค่ะตัวผู้
โอ้ค่าๆกันไปเนาะครับเนาะแต่เป็นชุดรุ่นลูก
จ้ะ จ้ะ
อ่านี่เป็นเป็นโซนนี่เป็นโซนชุดรุ่นลูก
ค่ะ
ว่าโธ่นี่ไม่ยังล่ะครับสิงโต <laughs> พอพันบ่ครับนี่
พ่อพันธุ์ค่ะ
ใส่ยักตัวพี่
ที่ใส่ตัวเดียวค่ะ แล้วสิได้หามาเพิ่มน่ะค่ะ
โอ้นี่เนาะเพิ่นนี่คุ้มผู้เดียวอยู่เนาะ
จ้ะ
โอ้เพิ่นคุ้มได้เบิดฝูงเลยตัวนี้เนาะ แพ้เขามีเท่าไหร่เดี๋ยวในคอกเขาทั้งหมดครับผม ถึง ห้าสิบบ่
บ่ค่ะ บ่ถึงสามสิบ เกือบสี่สิบค่ะ
อืมประมาณนี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
อืมก็สิขยายไปเรื่อยๆเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
อืมนี่เป็นชุด เป็นชุดลูกคอกเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ชุดลูกชุดลูกคอกเพิ่น อืม ตัวก็สวยใช้ได้อยู่ดอกครับมีแบ่งมาพี่ช่วงถ้าสมมติว่าเพิ่น อ่าอยากได้พี่น้องเขาอยากแบ่งปันไปเลี้ยงแน่
อ๋อ ค่ะ ก็มีอยู่ค่ะ
อ่าครับ
พอได้แบ่งนิด ๆ หน่อย ๆ <chuckles>
ยังโทรมาถามถ่ายคลิปเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่านี่แหละพี่น้องกับเบิ่งน้ำกันครับ อ่าพวกอาหารเสริมก็เป็นห้ำเลยเนาะครับเนาะ
รำค่ะ
อืมแต่เพิ่นก็เพิ่นเจียไปเนี่ยแล้วครับรอบเช้าเป็นห้ำ ธรรมดานี่แหละครับ อืมให้พี่น้องได้เบิ่งเลยกันเนาะครับเนาะ อาการเจ็บป่วยแต่เป็นสายพันธุ์นี่เขาเขาพบบ่อยบ่พี่
ก็ ก็พบช่วงหน้าฝนค่ะ
อืมเป็นพวกจังไดเนาะ
หน้าฝนสิพวกไอเป็นไอเป็นไข้นั่นล่ะค่ะ
อืม ครับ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 อืม ผสมผสานกันไปเนาะบ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดนาเฮ็ดหยัง
จ้ะ
ซึ่งรายได้ตัวนี้ก็ถือว่าพี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นเลี้ยงบ่โดดแล้วครับก็ก็ก็เห็นถ้าเลี้ยงช่วงนี้ได้แล้วครับเน้นย้ำว่าช่วงนี้เนาะถึงจะมือใหม่แต่ว่า
จ้ะ
ถ้ามีแพะก็ได้ขายได้จริงเนาะพี่เนาะ
ขายได้จริงค่ะ
อ่าแต่ต่างครับแต่ก่อนบ่ต่างนี้เนาะครับเนาะแต่ก่อนก็สิ
จ้ะ
อ่าผู้เพิ่นเลี้ยงมือเก่าตะกี้ตลาดมันบ่มีชัดเจนเนาะซุมื้อจังว่าเป็นหยังคนเลี้ยงใหม่เพิ่นคือมีรายได้เพราะว่า
ค่ะ
ตลาดเขาถึงแม่นบ่พี่
แม่นค่ะ
อืม
มีแต่บ่มีขาย
พ่อค้า
มีแต่แพะบ่มีขาย
บ่ พ่อค้ามาจังไดช่องทางจังได
พ่อค้าก็ อั่น เพิ่นก็ติดต่อมานำไอ้ ไอ้ผู้ใหญ่แอนล่ะค่ะ
อืม อ๋อครับพี่แอนเนาะพี่แอนครับ
ก็ขายเป็น จ้าก็ขายนำกัน
ก็ขอบคุณพี่แอนเพิ่นแล้วครับเพิ่น
จ้า
พามาอ่าถ่ายทำนะครับพี่แอนที่ผมถ่ายคลิปก่อนนะครับของเพิ่น
ค่ะ
ครับมันอยู่บ้านยังไงเนาะทัดไปครับผม
จ้า
อืมสะดวกอย่างนึงคือคู่มือช่องทางนะพี่เนาะการขายก็มีชัดเจนครับผมมาพี่เขาตามโซนต่อไปครับผมอ่านี่อีกโซนหนึ่งของพี่เพิ่นผมเห็นเพิ่นก็จัดเป็นล็อกๆไว้ถือว่า
แม่นค่ะ
ลงโตของเพิ่นพอสมควรอยู่ครับกับพื้นที่ โอ้ เฮาแยกนี่แบบนี้เพื่อเพื่อจังใดครับมันง่ายต่อการเลี้ยงดูหรือจังใด
ค่ะ
อืมต่อการแนะนำมาลูกค้าเขามาสินำเนาะ
จ้า
จะได้เห็นว่า ชุดนี้เป็นชุดจังใดเนาะครับเนาะชุดนี้เป็นชุดหยังครับพี่
ค่ะ อันนี้ ไอ้ แพะสาวค่ะ เพิ่งตั้งท้องได้ประมาณสองเดือน
อื
กว่านี่ล่ะค่ะ
ม แม่สาว
แม่สาวค่ะ
ในล็อกนี่ส้นนี่ ท้องเบิดแล้วแม่นบ่ครับ
บ่ค่ะ เหลือมีสองตัวบ่ทันท้อง สองตัวเพิ่งได้สี่ห้าเดือนนี่ค่ะ
อืม ครับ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  โอ้จังซี่เนาะครับเนาะ ลักษณะโรงเรือนที่ผมเห็นก็บ่แตกต่างกันนะครับเด้อเพิ่นก็เฮ็ดแบบเรียบง่ายเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อืมอันนี้เป็นเทียนอิฐบล็อกแอมเป็นเป็น หยังเก่านี่
อ๋อ แต่กี้ อั่น เคยเลี้ยงกบค่ะ
บ่
เอากบมาปล่อย
บ่กบเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้ กบเขาก็เคยเลี้ยงแม่นบ่นี่
เคยเลี้ยงค่ะ
อ๋อก็อืม
เลี้ยงแบบธรรมชาติ <chuckles>
อืมเอากับอันใดอันก็สลับกับเปลี่ยนกันไปครับพี่น้องเนาะอันใดอ่า พอได้ แน่ก็ขายกับเลี้ยงเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ก็ปรับเปลี่ยนกันไปครับเลี้ยงหยังก็เลี้ยงไปพี่น้อง แพะเพิ่นก็เรียกเพิ่นก็ชัดเจนว่าแนวทางพี่คือว่ามันสร้างรายได้เร็วเนาะพี่เนาะแล้วก็ตลาดก็กว้างแน่
จ้า ค่ะ
อ่าครับผมผู้มือตลาดกว้างนะในในยุคนี้แหละเนาะครับเนาะช่วงนี้แหละตลาดกว้างแห้งเลยครับตลาดแพะอ่า เอาตะเลี้ยงมานี่เนาะพี่เนาะจังว่าพี่เป็นเลือกเป็นแพะเพราะว่าจังไดครับพี่
จ้า เพราะว่าตลาด อือ ลืมแล้ว <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวเนาะเอาไหมครับเอาไหมเดี๋ยวผมเบรกเดินเลยครับ
เพราะว่าตลาดมันชัดเจนน่ะค่ะ
ครับ ตลาดช่องทางการซื้อขายนี่คู่มือนี่เห็นได้ชัดเจนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีพ่อค้า
มีพ่อค้ามาเอาถึงหน้าฟาร์มเลยค่ะ
ครับครับครับ อ่า มันกระดื้อของมันอยู่ตอนนั้นนะครับเนาะ <laughs> มีพ่อค้ามาช่องทางการขายมีพ่อค้ามาติดต่อกันฮอดฟาร์มโดยตรงเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้นี่แหละเรื่องโรงเรือนกับ เพชรกับนาสิบ่เบิดหลายเนาะพี่เนาะม่านของพี่เพิ่น
บ่ค่ะ
อ่าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นใส่วัสดุเก่าครับ
วัสดุ ค่ะ
ที่มีใน
วัสดุสิมี
ที่เคยเลี้ยง
ของของเก่าจากหยังแหน่ก็เก็บมาใส่
ครับ อืมอืม
ค่ะ ง่ายง่าย
อ่าโรงเรียนก็ คร่าวๆเบิดเนาะพี่เนาะเฉพาะคอกแพะเนี่ยพี่คิดว่าเนาะจำได้บ่เบิดจักบาท
ค่ะ ก็ที่ซื้อตาข่ายมาหมดประมาณสองพันกว่าบาทค่ะ
ได้ได้แอมเฉพาะแปลงไฟแม่นบ่
จ้ะ
กับพวกอันพื้นแพะเพิ่นได้ยกขึ้นใหม่บ่พี่
ไอ้ยกอยู่ค่ะ ยกอยู่แต่ว่าพี่ก็หาเก็บพวกไม้เศษไม้เก่าไม้หยัง
อืม อืม อ่ารวมๆแล้วก็สิบ่สิ้นเปลืองปานใดเนาะครับเนาะ
บ่ค่ะ
อ่าแล้วได้ก็อยู่ประมาณจักบาทพี่พอจำได้บ่
แล้วได้ก็ประมาณสามพันกว่าบาทนี่ล่ะค่ะทั้งหมด
เบิดทั้งแปลงไฟทั้งยกพื้นแต่ว่าเน้นย้ำว่าไม้พี่เพิ่น
ไม้เก่า
อ่าหาเองนะครับเด้อสร้างก็สิพี่ผู้ชายเพิ่นเฮ็ดเนาะครับเนาะเฮ็ดเองอ่าเน้นเน้นเรียบง่ายผลิตเองเนาะครับผม
จ้ะ เก่า จ้ะ จ้ะ สังกะสีก็เก่า
อ่า ครับครับแล้วก็ทีก็เก่า
<chuckles>
<laughs> แต่แนวเก่าได้เงินน้ำเพิ่นเนาะเอาก็ดีอีกแบบครับผมแบบพื้นบ้านได้พี่น้องเด้ออ่าภาพใดบ่สวยงามก็ขอออกตัวแทนพี่เพิ่นไว้ก่อนเนาะครับเนาะก็มันเป็นวิธีการเลี้ยงชีวิตจริงเนาะครับเนาะถ่ายจากสถานที่จริงครับผม
จ้ะ
สุดท้ายรายได้เฮาเฮาขายจังไดเนี่ยครับผมจะขายไม่ได้ขายจักรอบเหรอครับผม
ก็ขายมาประมาณสามสี่รอบนี่ล่ะค่ะขาย
ครับ
มีคนอยากได้แม่พันธุ์ก็แบ่งให้เพิ่นไปนำ
อืม
ก็ขายลูก
ครับ
ตัวผู้นี่ล่ะค่ะชั่งกิโล
ครับ อืม
ค่ะก็ประมาณสองรอบสามรอบนี่ล่ะค่ะ
ครับ อืม อืม รอบหนึงรอบหนึงจักบาทล่ะพี่
ประมาณหมื่นกว่าบาทนี่ล่ะค่ะ
โอ้ก็พอได้ใช้ได้สอยอยู่เนาะครับเนาะ
พอได้ใช้อยู่ค่ะ
ก็ถือว่าเร็วอยู่ห้าเดือนหนึงฟุกๆได้ขายหลายรอบเนาะถ้าช่วงนี้กับพี่เพิ่นว่าบ่มีขายนั่นแหละครับปัญหามันเยอะ
จ้ะ จ้ะ
<laughs> เนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ปัญหาแพะบ่มีขาย เอามื้อนี้ก็ขอบคุณพี่นางเนาะอ่าที่ให้ทายถ้ำแล้วหวังว่าสิเป็นความรู้ล่ะครับพี่ติดเบอร์โทรทิ้งท้ายไว้เนี่ยครับเพื่อพี่น้องเพิ่นสอบถามเนาะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะ ศูนย์เก้าเก้า
การเลี้ยงการหยังนี่แหละครับ
ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหกศูนย์เก้าสองเก้าสามค่ะ
เอาซ่าๆผมเช็ครอบหน่อยพี่
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
หนึ่งหกศูนย์เก้าสองเก้าสาม
ครับ อ่าใครอยาก สอบถามเรื่องการเลี้ยงแพะเนาะพี่เนาะหรืออยากมาเบิ่งนำกันก็ยินดีแม่นบ่พี่
จ้ะ ยินดีค่ะ
ยินดีคำแนะนำนะครับเด้อข้อมูลที่ผมถ่ายทอดมันอาจจะบ่เบิดนะครับได้เป็นบางส่วนจังมาสอบถามผู้เลี้ยงจริงกับสถานที่จริง
จ้ะ
มื้อนี้ก็ ลาพี่เพิ่นไปก่อนจนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ